เป็นโรคไตด้วยมั้ยมีอาการบวม หาฉันยายังไม่ถูกเราก็เลย เอามาลองฉันตัวนี้อยู่ที่แรกก็จะมีตัว ตัวล้างสารพิษก่อนฉันไปก่อนแล้วก็เสร็จนี้ก็มาฉันสาหร่ายแดงตัวก่อนตัวที่คู่กันเขาเขามีการล้างสารพิษไว้เรารู้สึกดีนะ ตาก็ไม่ลายไม่เวียนหัว ดีดีขึ้นเห็นเลยล่ะเห็นชัดเลยว่าว่าดีขึ้นเริ่มปวดเมื่อยว่ะนะฉันแล้วก็ปวดหนักเข้าไปอีกแต่ว่าเราก็รู้อาการของ ของยาทำงานอย่าไปตกใจว่ามันจะปวดทีแรกปวดเลย มีปัญหาตรงไหนจะปวดตรงนั้นหนักแต่ต่อมานี่ก็เริ่มเริ่มมันก็เริ่มเห็นได้ปุกแรก เส้นเลือดตรงไหนข้อตรงไหนมีปัญหาก็จะปวดไปมันก็จะขับไปก็ ค่อยเบาไปเบาไป ที่เห็นชัดเจนที่หายเลยก็ปวดเมื่อย เคยฉันยามาเยอะ จน ว่าจะ ไม่ฉันแล้วล่ะ แต่ไม่ผมว่าเจอนี่ก็ดีอะทำให้ไม่ผิดหวังแค่บางอันก็แค่ทุเลา แต่อันนี้มัน มีโอกาส เข้าสู่ปกติได้นะหายแน่ดูแล้วเปิดมาเจอ เจอก็ฟัง ดู ก็ ซื้อเลยก็ติดต่อเลยล่ะไม่โทรไปให้สั่งส่งมา แต่ถ้าเราอาตมานั้นตั้งใจว่า จะฉันไปตลอดไปเรื่อยๆทุกวันนี้ฉันแต่ตัวนี้แหละ ก็ดีขึ้นจริง
แขนฝาขาฝามันอ่อนแรง และกินยามาหลายตัวมันก็ไปได้ช้าเมื่อสมัยที่ยังไม่ได้กินยาตัวนี้นะ เดินก็ช้าช้ามากเดินไปถือเอียงไปข้างไม่ค่อยมีแรงขาฝาไม่ค่อยมีแรงแขนไม่ค่อยมีแรง แล้วก็เวลาพูดมากๆก็ ลิ้นจะคนลิ้นจะแข็งไม่ชัด แล้วบางครั้งเวลา เช้าเย็นยุงต้องสวดมนต์ใช่ไหมพอสวดมนต์มากมากขึ้นรู้สึกว่าทั้งฝ่ามือเนี่ยปากทั้งฝ่ามือมันจะมีน้ำลายออกรู้จักจากโทรทัศน์ที่เขาแนะนำว่าเกี่ยวกับสมองแต่ว่าได้ทานไปสองกระปุกสองปุกแล้วนะ ก็รู้สึกว่า ฝาไปซ้ายก็ไปได้ปกติมันจะไวพร้อมๆกันคือมันสั่งได้ไวขึ้น เออดีขึ้นกว่าเก่าเยอะว่างั้นเลยคือหนึ่งมือที่มันกำไม่ได้ ผมเมื่อก่อนเนี่ยกำได้แค่นี้นะหรือมันกำได้เต็มที่แล้ว สมัยก่อนที่เราทำงานที่ยังไม่ได้กินยาเนี่ย ช่วยลูกล้างชามก็ไม่ได้มือไม่ทำงานมันแข็งอยู่อย่างเงี้ย นี่ล้างได้ทำได้ดีขึ้นเยอะหูตาก็มองชัดขึ้น สามารถพูดกับลูกค้าได้อะไรได้ปกติ มั่นใจขึ้นเยอะ มั่นใจขึ้นเขาอยากให้ทุกคนที่เป็นโรคแบบลุงเนี่ยนะ ที่เป็นอัมพฤกษ์เนี่ยเกี่ยวกับสมองเนี่ย ให้หันมาทานสาหร่ายแดงเนี่ยมันจะตรงจุดมากขึ้นและมั่นใจมากขึ้นเป็นอาหารเสริมที่ดีที่ดีมากสาหร่ายแดงไบโอไอตินต้องเป็นฝาแดงเท่านั้นถึงจะเป็นของแท้
ใส่ตาแล้วนะบางทีเลยมันพลาๆไปอะไรอย่างเงี้ยพอดีก็เลยมาเจอเพื่อนกันเพื่อนเขากินอยู่ไอ้สาหร่ายแดงเนี่ยนะ เขาบอกเฮ้ยลองกินสาหร่ายแดงสิก็เลยกิน กินแล้วรู้สึกว่ามันก็ได้ผลดี เอาก็สายตามันก็แต่ก่อนอ่านหนังสือพิมพ์นี่ตัวเล็กๆมองไม่เห็น เดี๋ยวนี้เห็นหมดอ่าเป็นเบาหวาน แต่ก็ไปเช็คก็ปกติตอนนี้ ความดันก็ปกติ ไม่มีเป็นอะไรฮะ ทานก่อนอาหารเช้าสองเม็ด นะแล้วก็เย็นก่อนอาหารสองเม็ด ทานประมาณทักสิบนาทีก็กินข้าว หรือบางทีก็ครึ่งชั่วโมง ได้ผลดี ดีกว่ากินอื่น ก็แนะนำเขาทุกคนเนี่ยบอกว่าให้เรื่องไปซื้อไอ้นั่นมากินสาหร่ายแดงพอเขาปึ๊กเลยยังบอกเขาว่างั้นนะสาหร่ายแดงเนี่ยคุณภาพดีนะถ้าใครเป็นโรคเบาหวาน ความดันนะตาฟ้าตาฝ้าตาฟางอะไรเนี่ย ลุงว่ากินแล้วได้ผล
อายุห้าสิบเก้าปีค่ะเออสุขภาพของตัวเองก็ก็ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่อาการที่เป็นมากๆก็เห็นจะเป็นเข่า อาการนิ้วล็อก เวลาเดินโดยปกติเป็นคนใจร้อนนะเดินเร็ว แต่ปัจจุบันนี้ดีขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนไม่ไหวเลยเดินเวลาจะก้าวขึ้นบันไดเนี่ยต้องจับเข่า ซึ่งซึ่งแล้วก็เหนื่อยง่ายอะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนชอบดูทีวีแล้วเปิดเน็ตนะคะท่านก็มาเล่าถึงอาการว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มาพูดเนี่ยมันตรงกับ ตัวเราก็คือเข่า กับอาการนิ้วล็อกก็เลย จะเชื่อดีไม่ดีก็ก็ยังไม่เชื่อทีเดียวอะนะคะเพราะปกติจะมีคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกพอฟังฟังไปเอ๊ะ การที่เราจะเสียเงินสักนิดหน่อย เป็นการทดลองแต่ถ้าได้ผลคุ้มก็น่าจะลองดูนะก็เลยสั่งซื้อรู้สึกครั้งแรกจะสั่งซื้อแค่สามขวดก็ลองซื้อมาก็ยอมรับว่าขวดที่สองนี่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะคะมันมีความรู้สึกมือเรายังยังเจ็บและเจ็บมากขึ้นด้วยไอ้นิ้วล็อกเนี่ย พอกระปุกที่สาม อาการนิ้วล็อกนี่ยังไม่หายยังเจ็บเหมือนเดิมก็ยังบ่นนะอาจารย์อาจารย์หลอกเราหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมากินเกือบเกือบจะหมดกระปุกที่สามรู้ละ เออเข่าเราดีขึ้นอะ เราลาเราก้าวเดินปกติต้องจับเข่านะโอ้โหเหมือนคนแก่เราแก่ขนาดนี้แล้วเหรอ เอออาการเข่าหาย เราไม่เจ็บไม่เสียวไอ้ตรงเข่าเวลาก้าวอะฮะเท่าที่รู้ว่าได้ผลเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในความรู้สึกของตัวเรานะ เข้าไปเดือนที่สามเนี่ยโอเคเลย เราเดินได้เร็วขึ้นไม่เหนื่อยและข้อสำคัญที่สุดผิวพรรณ การหลับเนี่ยเป็นคนหลับยากมากเดี๋ยวนี้หลับแบบดีฟเลยนะพอตื่นมาเรารู้สึกเรากระปี้กระเป๋า เออแล้วก็ระบบขับถ่ายเราดีเนี่ยเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึก คุ้มนะกับที่เราลงทุนเราซื้อเข้ามากิน
ยายบุญชิตาศรีสังเจ้า อายุได้หกสิบหกปี เจ้าอาชีพค้าขาย ขายลูกจีนขายผัดไทยขายปลาหมึก ขายระยะตีสามสิบสี่สิบปีก่อนนี้ขายเสร็จจะรู้สึกปวดเนื้อปวดตัวถ้าขายดีจะปวด ตั้งแต่อันซื้อสาหร่ายแดงมากินระยะสองปีเนี่ยรู้สึกมาเจ็บไหนปวดไหนสักตีเลย สบาย ดีเดินดีสบายขึ้นบันไดก็สบายขึ้นขึ้นไดได้ตัว แต่ก่อนขึ้นใครได้มันปวด มาเดี๋ยวขึ้นได้ อันคนตีเปิ่นเจ็บเปิ่นปวดกล้าขายนะยายเนี่ยน้ำหนัก เก้าสิบสี่กิโลแล้ว ยายมาเจ็บปวดยายกินสาหร่ายแดงเนี่ยถ้าใครอยากจะ สบายเนี่ยสบายตัวก็กินสาหร่ายแดงเนอะอย่างยายเนี่ย ยายก็ไปขับคุยอ่ะ สำน้ำปางนี่นะ ไปขายแถววังเหนือเมียงเงาห้างชัด ที่ไหนเมียงเถินยายก็ไป ไปหมดกุฏิอ่ะ ไอ้สองคนกับลูกบ่าวเนี่ยขายเนี่ยคนหูจักย้ายทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ แต่นะยายแนะนำมือใจเนอะ สาหร่ายแดง ดีแต่แต่ ยายก็อยากจะขอบคุณบริษัทเนอะตีว่าอัน กินแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น
หมอ ก็บอกว่า ไขมันตันในเส้นเลือดสมอง สมองหยุดอะไรก็ไม่เข้าใจจนเป็นมากขยับตัวไม่ได้นอนต้อง แขนขา ตายไปสิ่งก็ผมก็รักษาไปหลายแห่ง ใครว่ายาอะไรดีก็สั่งมาหรือหมอที่ไหนเก่งๆก็ไปรักษา แต่ไม่ ไม่ประสบผลสำเร็จ <laughs> ผมก็เลย มาดูไบโอแอสตินเนี่ยมันน่าจะตรงผมทดลองกินแล้วมันไม่มึนก็ เดินไปไหนมาไหนก็ ใกล้ๆอย่างนี้ก็ เดินได้ ใช้ไบโอแอสตินเนี่ย ผมไม่ต้องไปพบแพทย์สองปีกว่า ก็ อาการก็ดีขึ้นไม่เวียนหัวร่างกายมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วใครก็บอกว่าผิวพรรณดีขึ้น เคยเป็นเป็นสะเก็ดเป็นเม็ดเป็นอะไรมันก็หลุดหายไปเวลาผมเดินกลางแดด แดดร้อนๆคนเขาพบเจอข้างทางเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ทำไมผิวพรรณดีขึ้นผมก็ให้ญาติพี่น้องเอาไปใช้คนละกล่องละกล่อง แล้วเขาก็ ว่าดีก็ ถ้าไม่มีของปลอมก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว รักษาคุณภาพไว้อย่างนี้ช่วยเหลือคนไทยได้เยอะ
นี่แหละค่ะป้าเป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีเลย เจ็ดวันบ้างแปดวันบ้างถ้าไปต่างจังหวัดยิ่งไม่เข้าห้องน้ำเลย ทรมานมากๆแล้วป้าก็มาทำดีท็อก ทำดีท็อกก็ยังไม่ดีค่ะ ใครบอกว่าให้กินอะไรก็กินแต่ว่ามันไม่ดีเลยมันไม่ดีเลยแล้วป้าก็ต้อง เป็นอย่างนี้ค่ะพอเกษียณมาแล้วยิ่งแย่มากๆมา ก็กลัวว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ เพื่อนๆเขาบอกว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นมะเร็งลำไส้นะ ก็กลัวมากๆเลยอะค่ะ ป้าก็เลย ทดลอง กินดู ก็โทรศัพท์ตามที่หมายเลขในทีวี นั่นแหละค่ะ เอามากิน กินแรกๆก็ดี ดียังไม่มาก พอหลังจากนั้นแล้วดีมากๆเลยค่ะ ทุกวันนี้ระบบขับถ่ายดีมากๆ เรื่องอื่นก็สบายเลยค่ะ หายใจก็โล่ง ผิวหยาบมันก็ไม่หยาบแล้วค่ะ ตอนนี้อายุก็เยอะแล้ว เกษียณมาแปดปีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หัวเข่าเคยเจ็บ เวลาเดินมันดังก๊อกแก๊ก เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นแล้วค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ได้กินแล้วรู้สึกว่าดี ใครเจอหน้าก็ถาม ไปกินอะไรมา ก็จะบอกเขาค่ะ กินไบโอเอสติน พอดีพอป้ากิน คุณลุงก็กินด้วย คุณลุงเป็นเบาหวาน เดี๋ยวนี้ก็น้ำตาลดีมาก หมอก็บอกว่าน้ำตาลดีเลือดดี
รับบุญมี พออดีตเป็นตำรวจตระเวนชายแดนและทำงานเกี่ยวกับงานมวลชนสัมพันธ์ งานชุมชนสัมพันธ์งานจิตอาสา และนี่ก็ครับปัจจุบันเนี่ยยังได้รับ ตำแหน่งการฝึกเป็นผู้อำนวยการฝึกลูกเสือชาวบ้าน ของจังหวัดเชียงใหม่ เรารู้ตัวเราเอง ว่า สังขารเนี่ยอายุเรามากขึ้น เลขเจ็ดขึ้นไปเนี่ย ทุกอย่างมันจะมันจะล้าแม้ว่าเราจะ มีวิญญาณที่เราเคยออกกำลังเราเป็นพลล่มเราอะไรมันก็จริง แต่ใจนี่มันไปนะแต่ ส่วนสรีระร่างกายบางอย่างมันไม่ไป มันไม่ไปอย่างที่เราคิดว่าเราตอนหนุ่มๆเราออกกำลังเราโดดร่มเราทำอะไร ก็เลย พอเราได้รับข้อมูลจากการดูทางทีวีทางสื่อเรื่องสมองเรื่องระบบทั้งหลายเรื่องเส้นเอ็นการถ้ามันถูกล็อกมันแล้วมันจะไปไม่ได้แล้ว แล้วน้ำมูกน้ำลายก็จะไหลอะไรนี่ก็เลยโอ้ก็เกิดวิตกขึ้นว่า ถ้าเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราลำบากอายุเรามากแล้ว ก็จำเป็นเราตัดสินใจเลยว่า ซื้อ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแล้วก็มาก็กินตามคำแนะนำทีแรกก็เช้าสองเย็นสอง กินสองคนนะสองคนกับแม่บ้าน สรุปแล้วคือคนสองขวด มันเห็น ไม่อย่าไปโม้เลยอย่าไป <laughs> คือถ้าใครกินแล้วทำตามคำแนะนำนะพอเช้ามาตื่นสองเม็ดแล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็ เดิน เดินออกกำลังให้ได้ประมาณสิบห้านาทีพอเหงื่อซึมสิบสิบสิบแล้วมาเถอะสบาย ต่อไปเราก็เลยต้อง ออกกำลังตามนั้นปั๊บแนะนำ เช้าไม่แดดอ่อนๆเราต้องหาเรื่องไปแดดถูกแดด แล้วเราจะมาดูสีหน้าตาเรามันจะเปล่งปลั่งมันจะมีสีเลือดขึ้นมาหน้าตามันจะเข้มเหมือนเรายังหนุ่มยังหนุ่มอยู่เนี่ยเข่าเนี่ยแข้งขาเนี่ย คือเมื่อก่อนนี่มัน เวลาเราเราเคยเล่นเราก็เตะสูงบ้างอะไรบ้างเนี่ย เตะท่วมหัวเลยได้เนี่ยนะ มันยกไม่ขึ้นมันได้ขึ้นระดับเอวยังไม่ขึ้น พอเรา กินนี่ไปสักสองขวดเดี๋ยวนี้เราก็เตะสูงได้ทำอะไรได้อย่างเงี้ยแสดงว่าโอเค โอเคละเส้นเลือดเนี่ยเข่าเคอนี่มันก็ไม่ไม่มีปัญหาละทีแรกมันจะก็แก๊บ มันจะดังอะก็แก๊บก็แก๊บนะ เดี๋ยวนี้หายหมดละเขาไม่มีปัญหาสบายละอย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยให้นอนซมเนี่ย แล้วแก่เฒ่ามาเนี่ย เป็นภาระกับ ลูก หลานครอบครัว เดือดร้อนกันหมดนะนะที่เราก็ต้องเราทำไง มันเรื่องของเราอ่ะเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่มีใครจะมา ช่วยเราได้นะมีเงินเท่าไหร่ก็ถ้าร่างกายไปไม่ได้ก็จบ
Preview.